แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขาเชียร์ใคร <laughs> กองเชียร์เราย้ายฝั่ง นักกีฬาเรา
อันนี้เลยนี่เลย มาหาคณะกรรมการตรงนี้เลย
โอ้โหตรงนี้ออกครับออกครับป้องกันจังหวัดกาญจนบุรีป้องกันว่าไงโอ้โหหลุดครับท่านนายอำเภออยู่ไหนครับนายอำเภอมีไหมกองทัพมา โอ้ตอนนี้สูสีกันอยู่ฮะ ช่วงนี้กองทุนบริษัท โอ้โห เริ่มครับตรงนี้ทีมไหนครับทีมไหนนำ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง โอเล่โอเล่อยู่ไหนวิ่งมา
ท่านประธาน และสมาชิกกองทุนหมู่บ้านกองทุนทุกพัฒนาการจังหวัดท่านรัชนีโพธิสัตยาท่าน ทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจังหวัดกาญจนบุรีก้าวสู่ทศวรรษวันนี้ทราบว่าทางคณะกรรมการกองทุนเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและสร้างรายได้ของหมู่บ้านและชุมชนเกิดการเกื้อกูลในเครือข่ายของทางธนาคารและผู้เกี่ยวข้องนะครับได้ร่วมกันแข่งขันต่อไปก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาคู่
เสียงกันนะ1 2 3